คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ด จะย่อง คนนี้ คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้มาอยู่กับผมในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์ในช่วงบ่ายนะ เออ บอกเลยนะครับวันนี้ รอบนี้เตรียมใส่ชุดผึ้งมาเลยนะกู โอ้โห อ่ะกับการแจ้งเตือนของ เจ๊สวยนะครับนะมาในช่วงเที่ยง สิบนาทีถึง บ่ายโมงห้าสิบ วันนี้มาทั้งมาจองหนึ่งและสองเลยนะทุกคนแล้วก็ มีแปดแล้วก็ หมากับนกนะเออ ความจริงผมเข้ามาจองหนึ่งมาแล้วหนึ่งรอบนะบอกเลยเนี่ยนี่นี่ที่ใส่ชุดผึ้งนะ <laughs> คือฟาดมันไปแล้วหนึ่งที โดนมันไปแล้วนะครับ นี่นะมีมนี้บอกเลยว่ากำลังฮิตเลยในกลุ่ม เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ <laughs> ทนไม่ไหว เจอไปแล้วหนึ่งดอกนะเออ แต่ว่าวันนี้เป็นเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะนะเราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ อ่ะไหนๆมันก็มาทั้งหนึ่งและสองละ โอ้โหตอนนี้คนก็สามร้อย กว่าละนะ อ่ะคร่าวๆหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวลองมาสองดู แต่ผมบอกไว้เลยนะว่า Mahjong Ways นี่เป็นเกมที่ผม <laughs> เกลือมาก มา ร้อยห้าสิบสาม bet สิบสองเลย
Okay.
ลองเปลี่ยน bet กันบ้างนะ วู เชี่ย มาดิ อุ้ยยังไงต่อหกสิบ อืมเป็นไงโอ้ร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้ ยังไงเพื่อนอุ้ยอย่างเงียบ <laughs> คือให้ตื่นเต้นแค่ครั้งแรกนะ แต่ท้ายลมเบ้าอ่ะ อุ้ยได้อยู่ครับมาได้สองขีด อุ้ยห้าขีดก็ได้ ยังไงเพื่อนสวยครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดผมเคยลงไปรอบนึงนะคลิปอ่ะ <laughs> เข้า bet สี่สิบโอ้ยเห็น ลงลง scatter เอา เข้าแล้ว ตอนนั้นมันเข้า bet สี่สิบแล้ว เกลือ โอ้ รอบนี้ขอแบบ นะขอทุนคืนนะ ไม่ไม่เยอะเพราะว่าวันอาทิตย์ผมจะเล่นอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับทุกคน ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่จริง โอ้ยมาดิ เท่าไหร่ ยังไงเพื่อนต่อไหม เจ็ดสิบสี่ ทีนึง ห้าสิบเจ็ดบาท โอ้ ไม้ในมือสั่นเลย โอ้ เออมีคอมเมนต์ถามมานะว่า ไม่ได้ถามแต่เขาบอกว่าบางทีเห็นผมเล่นเนี่ยผมเสียผมก็ยังแบบ ติดตลกอารมณ์ดีอยู่ เงี้ยผมไม่หัวร้อนอะไรอย่างงี้นะครับ ที่ไม่หัวร้อนเพราะว่า ภาพรวมคือวันนั้นเรา เรายังได้อยู่ไงนะบวกลบแล้วเรายังได้อยู่มันก็เลยแบบ โอเคนะครับของนี้มันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะเออ ถ้าภาพรวมมันได้อะผมก็ไม่ค่อยหัวร้อน แต่ถ้าแบบ มันเสียแบบย้ำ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 อย่างเงี้ย กลุ่นกลุ่นแน่นอนนะเออ มีเดือดมีเดือด ยังไงเพื่อน อุ้ย โอ้ เกมนี้เล่นยังไงก็ไม่เคยได้ แต่ก็อยากเล่นเพราะว่าคนชอบเล่นเยอะอยู่นะ สวยครับมาดิโอ้โหวายไกลไปหน่อยยังไงเพื่อนอุ้ยยังได้กินวายตัวนี้ยังไงต่อเอาดิ อืม ร้อยสามสิบสาม โอ้ อืม โอ้ เออ อะไรนั่นอะ โอ้เงียบมากเลยทุกคน โอ้ย ขอหน่อยเออ อะไรกี่ขีดโอ้ อุ้ยยังได้โอ้ โอ้ โอ้นึกว่าไม่ได้นะเมื่อกี้ คือไม่รู้จะเรียกมันอะไรนะมันเป็นขีดขีดจุดๆนะทุกคน แต่มันก็มีนี่แหละสองสามสี่ห้ายังไงเพื่อน เอ้ย มาขอทุนคืนหน่อย <laughs> นี่นะครับนะบางทีก็จัดในช่วงแจ็คพอตนะ มันก็ได้ก็เสียอย่างนี้แหละครับมันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสมัน ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับทุกคน ยิ่งเงี้ยต้องเล่นอย่างระมัดระวังและมีสตินะครับ อู้มาดิดอกนี้ เต็มแผงยี่สิบสี่บาท ยังไงต่อ โอ้ ดี อู อาโอ้ย มาดิมาดิอีอูอากู ยังไง หยุด ยังไงเพื่อน โอ้ยไอเวน หมามาอะไรล่ะ ถ้าจะหมดก็หมด เออมา โอ้ พี่ไวช่องสอง สามได้เออสามจุดยังได้อยู่ยังไงต่อเพื่อน อุ้ยดูดี ยังไงต่อ เอามา อุ้ย ร้อยแปดสิบ เฮ้ย ยังต่อชีวิตได้อยู่ เมื่อกี้เหลือไม่ถึงร้อยแล้วนะทุกคนมาสามร้อยหกสิบสาม เอ้ย อู อะ โอ อะไรของมึงโอ้ มาทีละอัน มาจะไปเบ็ดเย่เลย เออมา ขอหน่อยสวยครับ โอ้ยยังมีไว้ ยังไงต่อเพื่อน มาดิ โอ้ ดี ที่ยังได้กินอยู่ สองร้อยเก้า โอ้ มันไม่หนุกอะมันไม่หนุกสำหรับผมโอ้ย มาดิกูขอ scatter ไอ้เชี่ยลงเหอะ ลงเหอะ โอ้โห อะไรของมันอ่ะ อืมฟ้าร้อง ใจเย็นใจเย็นพวก โอ้ เกมนี้ต้องเจ๊สวยนะ เจ๊สวยชอบได้นะ เกมเนี้ย เอา มา ถึงพันแล้วพอเลยอะ ขอร้อง <laughs> อย่ายื้อ มาเพื่อน โอ้ สองร้อยห้าสิบแปด ไอ้เชี่ย มาจริงหรือเปล่า อุ้ย ยังไง <laughs> สี่ร้อยสิบแปดบาท อ๋อ ขอพันเดียวอ่ะ ขอไม่เยอะนะ ได้ทุน คืนเมื่อกี้ด้วย จะพอเลย จะรีบใส่ตูดออกไปเลย นะ อู้ยังไงเพื่อน อุ้ยขาตรงนั้น สกัตตาโอ้โห ยังไง กูได้ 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 มีห้า นี่ไง กูเห็นขามันลงมา ไอ้สัส เอาเอาเอา มา โอ้ เออ ยังไงเพื่อน อุ้ย ต่อเนื่อง มาเพื่อน ถึงไหมพัน ถึงพันปะ มา โอ้โห มึงไม่เอาการเอางานเลยนะมึงว่าวยับเลยนะ มึงเป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ยฮะ มึงว่าวไม่หยุดเนี่ย เออ ยังไง สองร้อยเจ็ดโอ้ถึงพันแล้วไอ้เหี้ย โอ้ พอ จบนี่พอ โอ้โห เกมบ้าอะไรเนี่ย มาเพื่อน โอ้โห โอเค เกินมาสามร้อย ต่ออีกไหม หกร้อยยี่สิบสี่บาท โอเคนะครับผม พอ <laughs> เกมอะไรเนี่ย นะพอจบเลิก โอเคนะครับพกมา เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่าๆนี้แหละ จำไม่ได้ละ อ่ะ เอากลับไปพันสามนะครับ ก็ถือว่า นะ ได้ทุนคืนมาจากมาจองหนึ่งด้วย ออ วันนี้วันอาทิตย์นะผมไม่กล้าโบบามากแล้วผมก็ไม่กล้าต่อนะครับ เราไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวฝากกลุ่มไว้หน่อยละกันครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเลยนะ แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับ เกิดชอบใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ